สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมาตัด <coughs> ตัดเลยนะคะ ตัด หัวขั้วเขาเลยนะคะ หัวขั้วของ ฝักโชคเก้าชั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นฝักโชคเก้าชั้นนะคะ บ้านไร่วังพยอมไม่ได้มาดูสักสามวันนะคะนี่ค่ะ ลูกที่แดงๆสุกก็ร่วงหมดแล้วนะคะ คือเขาดีดออกมาหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกก็ไม่แดงคือสีคล้ำสุกจนงอม ไปหมดแล้วนะคะ ก็จะมี ดีบ้างเสียบ้างก็ได้ไปเยอะแล้วนะคะ ที่เพาะแล้วก็มีที่ยังไม่ได้ล้างก็มีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แห้งแห้งคาต้นนะคะ เดี๋ยวก็ว่าจะล้างเพาะทีเดียวเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มัวเพาะขยักขย่อนก็ เสียเวลาเนาะเพราะคนเป็นคนทำงาน นี่ก็ กว่าจะได้มาทำตรงนี้ก็ตัดหญ้ามาจนเหนื่อยแล้วนะคะพอดีน้ำมันหมดนะคะ นี่ อันนี้เขาไม่ดีดออกมาแล้วนะคะ ที่เขาไม่ดีดออกมาก็คือเขาไม่มีเมล็ดนะคะไม่มีเมล็ดข้างในนะคะ เมื่อเขาสุกหมดแล้ว ก้านดอกที่เขาเคยแข็งพองก็จะแฟบแบบนี้นะคะ นี่ก็คือ ฝักของโชคเก้าชั้นนะคะที่ หมดคุณภาพแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือแต่เมล็ด เมล็ดที่ใช้ถุงห่อไว้นะคะกันตัว สัตว์มากินนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ไม่มากแล้วนะคะรอบสุดท้าย รอบที่สองที่สามโอ้โหได้ ได้ครั้งหนึ่งเป็นร้อยเม็ดนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะล้างแล้วก็เพาะนะคะก็รอวิธีการเพาะใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องใช่ไหมมาแล้ว